ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับน้องไอ จากคลิปก่อนที่น้องไอกินลูกอมครูเพนสีไปรสเปรี้ยวก็เปรี้ยวมากรสเผ็ดก็เผ็ดมากครับ วันนี้ อาจอาจจะคลิปก่อนเลยมารีวิว อืม เจลลี่อนาคอนด้าครับ ภาษาบ้านเราคืองูครับ ด้านใต้เป็นคนกำลังถือเจลลี่ ไม่รู้ทำไม ฉีกครับ อ๋อ แล้วก็จะมาเป็นถาดแบบนี้ โอ้ย เป็นงูเลย และงูเป็นสีส้มด้วยเหรอครับ นี่ มันเป็นเจลลี่เหมือนเจลลี่เบอร์เกอร์ที่น้องไอชอบกินตอนเด็กๆ หรือเจลลี่อะไรประมาณเนี้ย ลองดูครับ เหมือนมันเป็นแต่ละสีมันจะเป็นแบบรสชาติแตกต่างกันหรอ อันนี้รสชาติแบบแอปเปิลเขียวอ่ะ อืม อร่อยครับ <laughs> เหนียวมาก อื้อหืออ๋อรสส้มก็มันก็จะเป็นส้มอะครับ สีส้มมันเป็นรสส้มเลยอะเดี๋ยวก่อนครับทุกคน เห็นตรงนี้ไหม เหมือนงูมันใส่แว่นด้วยอ่ะ เนี่ย นี่เหมือนตามนี้เลย งูมันเหมือนใส่แว่น แม่ดู เนี่ยมันใส่แว่น กินต่อครับ อืม อร่อยครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ มีม TikTok เอาอีกแล้ว ถือว่าอร่อยอะครับ มันจะเป็นหนึบๆอะครับ หาซื้อได้จาก เซเว่นได้เลยนะครับ ไม่รู้เซเว่นไหนมีขายบ้างอะครับ อันนี้แนะนำเลย อร่อยครับ กัดอีกสักคำหนึ่งค่อยปิดคลิป มา ไหนๆก็มาแล้วโฆษณาให้เขาหน่อยละกัน โออิชิกรีนทีม ชารสต่างๆ มีรสแบบธรรมดา มีรสต่างๆ ซึ่งรสที่น้อยชอบมากที่สุดก็คือรสแตงโมครับ ทั้งหวานหอมอร่อยครับ กินแก้เผ็ดดีมากอะครับ เดี๋ยวจะลองกินให้ดูครับ อืม อร่อย อันนี้ถือว่าอร่อย อันนี้ อันนี้ไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำเหมือนแบบ อืม ไม่ได้แบบ เหมือนอร่อยปลอมนะ อันนี้คืออร่อยจริงครับ ลองหาซื้อได้จากเซเว่นในประเทศไทย น่าจะทุกสาขา น่าจะจำหน่ายครับ ถ้างั้นก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ